สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแม่แอนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคของการเปิดสร้างสร้างรายได้จาก Facebook นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเปลี่ยน Facebook ของเราให้เป็น Facebook โหมดมืออาชีพก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่เปลี่ยนนะคะ ต้อง ต้อง ต้องไปเปลี่ยนก่อนถึงจะสร้างรายได้นะคะ ไปที่ Facebook นะคะ นี่ของ Facebook ของแม่แอนนะคะ ก็คือสร้างมาเพื่อที่จะแชร์เทคนิคของการใช้ Facebook นั่นเองนะคะ อันนี้หน้าตานี้คือเป็น เอ่อ เปิดโหมดมืออาชีพแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เปิดเนี่ยให้ไปที่เนี่ยค่ะ จุดสามจุดตรงนี้นะคะ ไปเนี่ยค่ะ ตรงข้างล่างเนี่ยก็จะเขียนว่าเปิดโหมดมืออาชีพนะคะ ให้เรากดตรงนี้นะคะ ส่วนของแม่แอนกดไปแล้วนะคะ ทีนี้มันก็จะถามว่าปิดโหมดมืออาชีพนะคะ หรือสามารถกลับไปกลับมาได้ประมาณนั้นนะคะ เพื่อนๆลองไปกดดูนะคะ พอหลังจากกดไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีลูกเล่นนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ แม่แอนนี่ใช้หน้าต่างเป็นอวตารนะคะ เอ่อ ทีนี้โปรไฟล์ของเราก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เห็นไหมคะ โปรไฟล์ตรงนี้นะคะ โปรไฟล์ก็จะเป็น Creator Digital ไปแล้วนะคะ เมื่อเราเปิดเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีโหมดดูแดชบอร์ดตรงนี้มาให้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเปิดสร้างรายได้ไปแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะเปิดสร้างรายได้ เราก็ไปที่การสร้างรายได้ตรงนี้นะคะ สร้างรายได้นะคะ แล้วก็กดไปที่ดาว อ่า ดาว ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือก่อนที่ ก่อน ก่อน ก่อนที่จะเปิดโหมดตรงนี้นะคะ อืม เอ่อ ถ้า คือมันก็จะมีหลักเกณฑ์ของ Facebook ว่าจะต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน ขึ้นไปนะคะ ถึงจะเปิดสร้างรายได้จากดาวตรงนี้ได้นะคะ นี่ของแม่แอนนี่คือมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งพัน คนนะคะ ก็เลยสามารถเปิดหน้านี้ได้ แต่ถ้าใครเปิดยังไม่ได้ เอ่อ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าคุณยังไม่ถึงเกณฑ์ของเขาที่จะเปิดอะไรประมาณนั้นนะคะ ไงเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันว่าผลเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ